วัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 วันประสูติวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 ณ เมืองแคมบริดจ์ รัฐเมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา วันสวรรคต วันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 การศึกษาโรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัย โรงเรียนเอกชนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์และรัฐศาสตร์ พระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี ทรงเชี่ยวชาญเครื่องดนตรีหลายชนิด เช่น แซกโซโฟน คลาริเนต เปียโน และทรัมเป็ต พระราชนิพนธ์เพลงกว่า 40 บท เช่น 48 บท เช่น ใกล้รุ้งยามเย็น ลมหนาว แสงเทียน ทรงร่วมบรรเลงดนตรีแจ๊สกับศิลปินระดับโลก เช่น เบนนี่ กู๊ดแมน และหลุยส์ อาร์มสตรอง ก่อตั้งวงดนตรีส่วนพระองค์วงลายคราม ได้รับการยกย่องจาก UNESCO เป็นอัครศิลปิน พระองค์ทรงใช้ดนตรีเป็นสื่อแห่งความสุขและสามัคคี และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่คนไทยในทุกยุคทุกสมัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ